สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับสวนสานิตบอนสีอีกแล้วนะคะ วันนี้มีทั้งกระถาง 4 นิ้วแล้วก็กระถางไซส์แม่พันธุ์มาแบ่งด้วยนะคะ นี่ค่ะเดี๋ยวหนูพาดูกระถาง 4 นิ้วก่อนนะคะ ส่วนใหญ่จะเป็น มากสุดวันนี้น่าจะเป็นราคา 100 บาทนะคะ ส่วนกระถาง 6 นิ้วก็จะเริ่มต้นตั้งแต่ 190 ไปนะคะ ก็เลือกชมเลือกสรรกันก่อนได้นะคะ ค่าส่งจะอยู่ที่แบบโอน 30 บาทอ๋อให้หนูให้โอนทั้งโอนแล้วก็เก็บเงินปลายทางให้ 30 บาทเลยนะคะ เหมาๆนะคะ กี่ต้นก็ได้นะคะ เอาแบบคุ้มๆไปเลยนะคะ หนูก็ขาดทุนไม่เป็นไรนะคะ ก็เหมาๆให้นะคะ ช่วยๆกันเรื่องค่าส่งนะคะ เพราะว่าตอนนี้ค่าส่งก็ค่อนข้างที่จะสูงเหมือนกันนะคะ ก็ช่วยกันเหมาๆไปนะคะ <laughs> หนูเหมาค่าส่งให้เลยนะคะ ก็เดี๋ยวมาดูกันเลยค่ะว่ากระถาง4นิ้วมีอะไรบ้าง เดี๋ยวก็จะต่อด้วยกระถาง6นะคะ หมดกระถาง4แล้วเดี๋ยวต่อด้วยกระถาง6ให้เลยนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ ก็ต้นแรกนะคะ เราจะเริ่มกันที่มนต์สวรรค์แล้วกันค่ะ มนต์สวรรค์อยู่ที่ 80 บาทนะคะ วันนี้อาจจะไม่ได้เรียงราคานะคะ นี่ค่ะ มนต์สวรรค์ 80 นะคะ สวยมากเลยนะคะ แล้วก็จะมีกวนอิมนะคะ กวนอิมกวนอูจะอยู่ที่ราคา 50 บาททั้งคู่เลยนะคะ กวนอิมกวนอู ปีกนางฟ้านะคะ ใครสนใจแบบไหนก็แจ้งได้ อันนี้เป็นกวนอิมนะคะ ที่เห็นอยู่ในกล้องนะคะ กวนอิม 50 นะคะ แล้วก็จะมีอันนี้เป็นหยดเลือดนางพิมพ์ค่ะ หยดเลือดนางพิมพ์ 80 บาทค่ะ หยดเลือดนางพิมพ์ มันจะเป็นเม็ดแบบนี้นะคะ สวยมาก ต้นใหญ่ด้วยค่ะ ตาละแม่นะคะตาละแม่กุสุมานะคะ โอลมมาใหญ่เลย <laughs> พอถ่ายปุ๊บลมมานะคะตาละแม่กุสุมานี่ค่ะ อันนี้ให้ไป 50 บาทค่ะ อันนี้เป็นเจ้าจักรพรรดินะคะ เจ้าจักรพรรดิให้ไป 100 บาทนะคะ ด่างด้วยนะคะนี่ค่ะ อันนี้เป็นแบบด่างนะคะ100 บาทค่ะไม้ใหญ่เลยนะคะลม ต่อไปเป็นรัตนพลนะคะ100 บาทค่ะ รัตนพล วันนี้จะมีเริ่มต้น 50 นะคะ มีมาหลายสายพันธุ์อยู่ค่ะ นี่ค่ะ อันนี้เป็นบ่อเงินนะคะ บ่อเงินก็ 50 บาทนะคะ นี่ไงคะกวนอูอยู่ตรงนี้นะคะ 50 บาทค่ะ ต่อไปเป็นกระแจะจันนะคะ ให้ไป 80 บาทค่ะ กระแจะจันโตสวยมากนะคะ ตัวนี้ อันนี้แววมายุรานะคะ เป็นบอนเก่านะคะ กัดสีชมพูค่ะนี่นะคะ เดี๋ยวจะกัดทั้งใบนะคะ ต้นแม่เขาสวยมากเลย อันนี้ก็ต้นสวยแล้วเหมือนกันนะคะ ให้ไป 80 นะคะ ชื่อว่าแววมายุราค่ะ เจ้ากรุงอังวะนะคะ อันนี้หนูให้ไปราคา 80 บาทค่ะ เจ้ากรุงอังวะนะคะ อันนี้หายากนะคะ แล้วก็จะมีสีเบญจรงค์นะ เอ้ย สีบุรีรัมย์นะคะ สีบุรีรัมย์นี่ค่ะ ให้ไปอยู่ที่ 80 นะคะ พูดผิดเลยสีเบญจรงค์จะ 100 บาทนะคะ อันนี้เป็นบับเบิ้ลไทยค่ะ บับเบิ้ลไทยให้ไป 50 บาทนะคะ อันนี้จะเป็นอัมพรนะคะอัมพรก็ให้ที่80นะคะอัมพรนี่ค่ะ80 บาท อันนี้เป็นม่านนางพิมพ์นะคะม่านนางพิมพ์ให้ไปอยู่ที่70 บาทนะคะ70 บาทนี่ค่ะ กัดสีมาแล้วด้วยนะคะเริ่มกัดมาแล้วค่ะ ลมแรงมากนะคะวันนี้อาจจะตาลายนิดนึงนะคะสีปาดก็จะให้ไปที่80นะคะสีปาดนี่ค่ะทรงสวยนะคะสีปาด80 บาทค่ะอันนี้เพชรพันล้านนะคะก็เป็นฟอร์มที่ยังไม่กัดสีนะคะเดี๋ยวเขาจะกัดชมพูนะคะอันนี้ให้ไป50 บาทนะคะเพชรพันล้าน สุโขทัยนะคะสุโขทัย2นะคะนี่ค่ะ ก็จะเริ่มกัดมาบ้างแล้วนะคะนี่ฟอร์มประมาณนี้นะคะอันนี้ให้ไปอยู่ที่80นะคะสุโขทัย2สุโขทัยมี2แบบนะคะอันนี้เป็นใบยาวนะคะกับใบไทยนะคะใครสนใจแบบไหนก็แจ้งได้ราคาเท่ากันนะคะ80 บาท อันนี้เป็น พญาพันวังนะคะอันนี้หนูให้ไปที่80นะคะพญาพันวังเริ่มกัดแดงมาแล้วนะคะฟอร์มสวยมากนะคะตัวนี้เนี่ยค่ะ80 บาทค่ะพญาพันวัง อันนี้เป็นตาละแม่จันทานะคะตาละแม่จันทานี่ค่ะตาละแม่จันทาให้ไป100ค่ะตาละแม่จันทา อันนี้จะเป็นหนุมานจองถนนนะคะจองถนนให้ไปอยู่ที่50 บาทนะคะเริ่มกัดมาแล้วค่ะนี่ค่ะ มีจำนวนอยู่นะคะจองถนนหนุมานจองถนนค่ะ50 บาทอันนี้เป็นไก่อัมพันธ์นะคะ80 บาทลายสวยมากนะคะมีแข้งค่ะนี่เลยนะคะ80ค่ะไก่อัมพันธ์นะคะ จอมทัพนะคะน่าจะมีไม่กี่ต้นนะคะหนูให้ไปที่60 บาทนะคะ น่าจะเหลือไม่กี่ต้นแล้วค่ะ60ค่ะ อันนั้นเดินผ่านมาจะเข้ากล่องเฉยๆนะคะตัวหลังนะคะ อันนี้จะเป็นจุกกัดเหลียงนะคะ80 บาทค่ะจุกกัดเหลียง นี่ค่ะอันนี้เป็นสุโขเอ้ยไม่ใช่มาจะสุโขทัยอีกแล้วสุโขทัยไปแล้วอันนี้เป็นยักษ์ลนพักนะคะ100 บาทค่ะยักษ์ลนพัก100ค่ะ ค่ะเดี๋ยวเรามาดูกระถาง6กันนะคะว่าวันนี้มีพันธุ์อะไรมาแบ่งบ้างนะคะเดี๋ยวไปเริ่มที่ใบไผ่แล้วกันค่ะวันนี้นะคะ ค่ะก็เดี๋ยวมาดูกันใบไผ่ก่อนนะคะใบไผ่วันนี้จะมีสีชมพูนะคะเส้นใบ ออกขาวๆนะคะเปิดๆแบบนี้ค่ะเป็นสีชมพูเปิดนะคะไล่สีแบบนี้อันนี้เป็นฟอร์มต้นเดี่ยวนะคะอันนี้หนูให้ไปที่590 บาทนะคะ590นี่ค่ะ สวยนะคะนี่สวยมากนะคะใบไผ่ชุดนี้ แข็งแรงมากนะคะกว่าจะเลี้ยงได้ขนาดนี้เพราะว่าใบไผ่เขาเป็นฟอร์มเขาเรียกอะไรบอนที่โตช้ากว่าพันธุ์อื่นๆนะคะ นี่ค่ะ เลี้ยงยากนิดนึงนะคะแต่อันนี้เลี้ยงจนโตแล้วนะคะตั้งฟอร์มสวยตั้งได้เลยนะคะอันนี้รากทะลุเรียบร้อยนะคะก็คือเอาไปแล้วไม่ต้องเปลี่ยนกระถางนะคะแล้วก็จะมีใบไผ่อันนี้จะเป็นแบบว่าติดด่างกระจายกระจายนิดนึงนะคะด่างเปื่อๆค่ะเนี่ยค่ะด่างแบบนี้นะคะ จะมี2ต้นใน1กระถางนะคะ กระถางนี้เป็นอันสีแดงนี่จะเป็นใบหอกนะคะ แล้วก็จะมีใบไผ่สีชมพูแล้วก็ติดด่างด้วยนะคะนี่ค่ะ อันนี้หนูขอที่690 บาทนะคะ ฟอร์มกอเลยนะคะ นี่2ต้นใน1กระถางนะคะ690ค่ะต้นนี้ใครรับต้นไหนก็แจ้งได้นะคะ คุ้มทั้งคู่เลยนะคะ อันนี้ก็สวยเป็นเอกลักษณ์นะคะ นี่ค่ะ อันนี้ก็ติดด่างด้วยนะคะ ไปค่ะไปดูต้นอื่นกันต่ออีกนะคะ อันนี้จะเป็นชบาแก้วนะคะชบาแก้วใครชอบสีชมพูชมพูนะคะ หวานๆแบบนี้ค่ะ ทรงใบหูใบเกยกันมนๆนะคะ เส้นกระดูกเขียวนะคะนี่ค่ะ นี่สวยนะคะชบาแก้วตัวนี้ก็ค่อนข้างหายากนะคะหนูให้ไป300 บาทค่ะ กระถาง6 นิ้วนะคะชบาแก้ว ต่อไปเป็นดุสิตทาเอ้ยไม่ใช่ค่ะ เป็นพรพะล่วงนะคะพรพะล่วง พอดีเมื่อกี้ลูกค้าถามมานะคะ ก็เลยนึกอยู่ดุสิตธานีอยู่ตลอดนะคะ อันนี้เป็นพรพะล่วงนะคะ อันนี้ใยอะไร น่าจะเป็นใยฟ้าตกลงมาเป็น น่าจะใช่ค่ะหรือใยแมงมุมใยมันติดมา ก็คืออันนี้เป็น พรพะล่วงนะคะพรพะล่วงให้ไป350 บาทนะคะ ดูใบสวยมากนะคะ เงาด้วยนะคะ ใบเงาเงาอันนี้มันจะ ใบพื้นมีฝุ่นเกาะนิดนึงนะคะ อันนี้350นะคะ ฟอร์มสวยเลยกระถาง6 นิ้วนะคะ พรพะล่วง350 บาทค่ะ ต่อไปจะเป็นกระถางนี้เลยนะคะ ดารานพรัตน์ที่ไม่ป้ายนะคะ หรือว่าเรียกชื่อหนึ่งว่าทิพวาลีนะคะ สีสวยมากนะคะ ทรงใบแบบใบโพเลยนะคะ นี่ค่ะ มีกระถางเดียวนะคะ อันนี้ให้ไปที่300 บาทค่ะ300นี่ค่ะ อันนี้ฟอร์มใหญ่เบิ่มเลยนะคะ อันนี้จะชื่อว่าคุณหญิงนะคะ คุณหญิง นี่ค่ะ เขาจะกัดสีออกชมพูผ้าๆแบบนี้นะคะ ถ้าอีกอันนึงที่ป้ายๆนั่นเขาเรียกว่าเจ้าสาวนะคะ แต่ตอนนี้เจ้าสาวยังหมดอยู่นะคะ ยังไม่ค่อยมีจำนวนทำยากพอสมควรนะคะ เจ้าสาวป้าย อันนี้เป็นคุณหญิงนะคะ ชื่อว่าคุณหญิงต้นนี้ นี่ค่ะ สวยมากนะคะต้นนี้หนูขอที่300 บาทนะคะ ฟอร์มแบบใหญ่มากนะคะ นี่ค่ะ300 บาทค่ะ คุณหญิง นี่ค่ะ ใบไล่สีสวยนะคะ300ค่ะ แล้วก็นาลีบุรพานะคะ นาลีบุรพาป้ายสวยๆเลยนะคะ นี่ค่ะ ป้ายทุกใบนะคะนี่ เป็นไม้ที่หนูชอบมากนะคะ ตัวนี้ นี่ค่ะ ใบแข็งแรงนะคะ นาลีบุรพาให้ไป250 บาทนะคะ นาลีบุรพากระถาง6ค่ะ นาลีบุรพา มันจะเป็นไม้ป้ายชมพูนะคะ ไม้ป้ายชมพู ต่อไปอันนี้ มา ชาละวันนะคะ ไม่ค่อยได้เอาออกมาแบ่งปันนะคะ ชาละวันนี่ค่ะ เขาจะพื้นหลายคนอาจจะสงสัยมันคล้ายๆนายทองเหม็นนะคะ แต่อันนี้จะทรงใบเขาเรียกอะไร เนี่ยค่ะ มันจะไม่แดงเท่านายทองเหม็นนะคะ มันจะออกไปโทนแบบเขาเรียกอะไรแดงด้านๆนะคะ มันจะไม่ค่อยแดงแบบแป๊ดออกมาเท่าไหร่นะคะ แล้วก็ทรงใบต่างกันนะคะกับนายทองเหม็นเนี่ยค่ะเผื่อใครสะสมนะคะ ชาละวันเป็นไม้เก่าหายากพอสมควรนะคะ หนูจะให้ไปที่ราคา เอาไปเท่าไรดี เอาไปที่450 บาทแล้วกันนะคะ ชาละวันค่ะ ชื่อชาละวันนี่ค่ะ450ค่ะ อันนี้แสงประภัสสรนะคะ เดี๋ยวหนูเอาตัวนี้หลบแป๊บนึง แสงประภัสสรก็เป็นบอนที่สีชมพูสวยมากนะคะ นี่ค่ะ อันนี้แบบสีชมพูแบบหวานๆเลยนะคะ มีหูใต้ใบด้วยนะคะ นี่หูมันจะอยู่อย่างนี้นะคะ นี่ค่ะ เป็นแต่ไม่ใช่หูแบบใหญ่อะไรนะคะ เนี่ยค่ะ จะหูหยุดตามร่องใบนะคะ ที่เข้มๆนี่คือร่างใบมันจะมีหูนะคะ นี่ประมาณนี้นะคะ ให้ไปที่400 บาทนะคะ แสงประภัสสรนี่ค่ะ ฟอร์มใบดกมากนะคะ อันนี้เป็นฟอร์มต้นเดี่ยวนะคะ ที่เห็นดู แต่ใบดกนะคะ ใบล่างก็ไม่ค่อยทิ้งนะคะ นี่ค่ะ400นะคะ อันนี้ยังมีพอมีจำนวนอยู่นะคะ400 บาท หนุมานอมพระพานะคะหนุมานอมพระพาเดี๋ยวหมุนมาดูก่อน นี่ค่ะ สวยๆเลยนะคะ ตกพุ่มดีนะคะอันนี้บอนใหม่กำลังมาค่ะ เริ่มมีหูใต้ใบแล้วนะคะ นี่ค่ะ อันนี้หนูให้ไปที่200 บาทนะคะ200 บาทหนุมานอมพระพาค่ะ ต้นใหญ่ๆเลยนะคะ ต้นใหญ่เลย อันนี้จะเป็นบอนเก่านะคะ ชื่อ เอ้ยบอนเก่าไม่มีชื่อนะคะ ก็ให้ไปที่บอนเก่าให้ไป190 บาทนะคะ อันนั้นใบล่างนะคะ น่าจะทิ้งใบเนี่ยค่ะ มีประมาณนี่ฟอร์มประมาณนี้นะคะ อันนี้น่าจะมีสำรองอยู่นะคะ ถ้าใครนั่นมันมีฟอร์มเท่าๆกันอยู่ค่ะ อันนี้ให้ไป190ค่ะ อันนี้จะเป็นรัศมีเงินนะคะ รัศมีเงินนี่ค่ะ ให้ดูฟอร์มก่อนนี่เขาจะเป็นไม้ป้ายเขียวนะคะ ไม้ป้ายเขียวแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ สวยนะคะ รัศมีเงิน อันนี้หนูให้ไปที่ เอาไป350 บาทแล้วกันนะคะ รัศมีเงิน350นะคะ นี่เลยนะคะ สวย ก็คืออันนี้จริงๆแล้วรัศมีเงินชายชนอะไรพวกนี้มันผ่าแผงมาจากพวกอัปสรสวรรค์แล้วก็ไปตั้งชื่อนะคะ ก็ในนั้นจะมีอยู่ประมาณ น่าจะประมาณ 7-8 ตัวนะคะ หรือมากกว่านี้เพราะว่ามีคนผ่าแผงได้เรื่อยๆนะคะ แต่ต้นกำเนิดเขาทรงใบนะคะ ดูทรงใบก็คือมาจากอัปสรสวรรค์นะคะนี่ค่ะ อันนี้ชื่อว่ารัศมีเงินนะคะ350 บาทค่ะ ด้านนี้จะเป็นขุนไก่นะคะ ขุนไก่อันนี้หนูให้ไป250นะคะ ป้ายนะคะ นี่ค่ะ ถ้าไม่ป้ายเขาจะเรียกว่านกสุดแสวงนะคะ อันนี้ขุนไก่250 บาทค่ะ ในสวยนะคะ ในกัดชมพูเม็ดขาวค่ะอันนี้ ต่อไปนะคะ อันนี้เป็นเทพอมรินทร์นะคะ ตัวนี้คือไม้กัดสีแต่ว่าแข็งมากนะคะ ใบแข็งมากนี่ค่ะ เส้นใบอันนั้นดำนะคะนี่ ก้านดำนะคะ ฟอร์มนี้คือกัดสีแล้วด้วยนะคะ อันนี้ให้ไป เอาไป450 บาทแล้วกันนะคะ450นี่ค่ะ450เมื่อวันขายไปเท่าไหร่จำไม่ได้นะคะ เอา450แล้วกันนะคะ นี่ค่ะ กัดสีแล้วนะคะใบใหม่กัดสีหลอดกำลัง เนี่ยค่ะ เห็นนิดๆเริ่มเหมือนจะเริ่มแทงแล้วนะคะฟอร์มประมาณนี้ค่ะแข็งแรงมากนะคะนี้ ต่อไปเป็นเพชรมณฑลนะคะเพชรมณฑลฟอร์มนี้แอบเห็นว่ามีลูกติดแล้วเว้ยแล้วนะคะนี่ค่ะ ก็ใครสนใจก็ลอง เลือกดูก่อนได้นะคะต้นไหนนี่ค่ะอันนี้เป็นเพชรมณฑลนะคะสวยมากมีลูกติดแล้วนะคะ ไม้ฟอร์มกระถางหกนี่น่าจะเริ่มสร้างหัวนะคะถ้าถามว่าพร้อมผ่าไหมหนูตอบได้เลยว่ายังนะคะถ้ามีหัวหัวมันก็ยังอ่อนค่ะแต่หนูคิดว่าน่าจะเพิ่งเริ่มสร้างนะคะยังหัวไม่ใหญ่ด้วยค่ะน่าจะเพิ่งเริ่มสร้างหัวขึ้นมานะคะประมาณนี้นะคะเพราะว่า ไม้กระถางหกมันคือจากอายุเขาคือต้องอีกนิดนึงค่ะลองเลี้ยงอีกสัก เป็นเดือนอยู่นะคะหลายเดือนอยู่ให้เขาหัวมันแก่ก่อนนะคะเพราะว่าถ้าหัวอ่อนมันก็ยังผ่าไม่ได้เหมือนกันนะคะก็ หนูบอกว่ายังไม่มีหัวแล้วกันนะคะเพราะว่าน่าจะเพิ่มเริ่มสร้างค่ะแต่ว่าฟอร์มใบแบบดกมากนะคะ นี่มีลูกแล้วนะคะต้นนี้เพชรมณฑลหนูให้ไปที่ราคาเอาไปเท่าไหร่ดีให้ไปที่350แล้วกันนะคะมีลูกติดด้วยคุ้มมากนะคะ นี่ นะคะฟอร์มประมาณนี้เลย350 บาทค่ะ ต่อไปนะคะเป็นกระถาง6ต้นสุดท้ายของวันนี้นะคะชื่อว่าหนุมานครองเมืองนะคะใบเป็นสีชมพูเส้นใบขาวนะคะ ทรงใบแบบคลื่นสวยๆนะคะเป็นพุ่มดีมากนะคะอันนี้นี่ค่ะหนุมานครองเมือง อันนี้หนูขอที่เท่าไหร่ดีอันนี้หนูขอที่490 บาทแล้วกันนะคะ490นี่ค่ะฟอร์มประมาณนี้นะคะ นี่ค่ะโตไม่ทันเลยนะคะหนุมานครองเมืองนี่ค่ะ อันนี้ก็ฟอร์มสวยแล้วนะคะแต่ยังน่าจะยังไม่ถึงไม้บรรทัดนะคะนี่ค่ะ490 บาท ค่ะสำหรับวันนี้ก็ ขอลาไปเพียงเท่านี้นะคะใครสนใจพันธุ์อะไรก็เลือกชมกันก่อนได้นะคะเอาสีชมพูมาวางคู่กันเลยเนี่ยค่ะก็ค่าส่งจะอยู่ที่30 บาทนะคะแบบโอนแล้วก็ปลายทางนะคะได้ทั้ง2อย่างเลยนะคะแจ้งได้ก็โทรมาที่เบอร์ 0642824363 นะคะโอเคค่ะหรือเบอร์ที่ขึ้นได้เลยนะคะถ้าใครจดไม่ทันจะขึ้นให้ตลอดคลิปเลยนะคะวันนี้ไปแล้วนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะวันนี้ไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ